ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสพาครอบครัวมาทานอาหาร grill แบบเก๋ๆนะคะ สไตล์ไทยจ๋าหรือตะวันตกจี๊ดอิงอิงได้คอมเมนต์นะคะว่า Riverside Grill โรงแรม Royal Orchid Sheraton นั้นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัสค่ะ กับความหลากหลายของอาหารและอาหารที่เต็มไปด้วยคุณภาพ เรียกว่าไทยจ๋าหรือตะวันตกจี๊ดก็มีให้คุณเลือก และวันนี้นะคะ อิ๋งอิ๋งมา recommend อาหารที่คิดว่าครอบครัวของคุณเมื่อชมรายการจบแล้วจะต้องไม่พลาดค่ะ สวัสดีค่ะแองจี
สวัส้ดีค่ะคุณหญิง
แองจี้เป็น เอฟ แอนด์ บี ใน Manager ของโรงแรม Royal Orchid Sheraton นะคะสำหรับอาหารซึ่งเรียกว่าไทยจ๋าตะวันตกจี๊ดในวันนี้เนี่ยอยาก recommend ท่านผู้ชมอะไรบ้างคะที่เรียกมาแล้วต้องสั่งที่เป็น signature
ต้องสั่งเลยโอเคค่ะเอ่อเมนูของห้องอาหาร
ค่ะ
Riverside Grill นะคะเราเป็นอาหารประเภท grill เรามีทั้ง grill แบบไทยๆและ grill แบบตะวันตกนะคะยกตัวอย่างเลยในด้านหน้าเนี่ยไก่ย่างแบบไทยหมักเครื่องเทศเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวและน้ำจิ้มแจ่วนะคะหมูปิ้งเมี่ยงปลากระพงซึ่งเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดสามชนิดนะคะพร้อมกับผักสดเป็นต้นเอ่อในส่วนของแบบ grill แบบตะวันตกนะคะทางห้องอาหารขอเสนอสเต็กเนื้อวากิวในส่วนของ Rib Eye นะคะเนื้อนุ่มพร้อมกับปลาหิมะอบซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเครื่องเคียงได้สองชนิดแล้วก็ซอสได้หนึ่งชนิดนะคะตามใจชอบเหมือนกัน
อาหารหลากหลายแบบนี้เนี่ยเวลามาเนี่ยสั่งเป็นเซตหรือว่าเป็นบุฟเฟ่ต์คะ
เอ่อสั่งเป็น à la carte เมนูได้เลยค่ะ
อ๋อ ซึ่งราคาก็ไม่แพงเป็นราคาของคนไทยนะคะที่สำคัญค่ะอาหารมากด้วยคุณภาพสดอร่อยแบบนี้เนี่ยอิงคิดว่าคงถูกปากคนทั้งครอบครัวแน่นอน
ไม่แพง
Riverside Grill Royal Orchid Sheraton เป็นอีกหนึ่งห้องอาหารนะคะที่นำอาหารที่มีคุณภาพ เรียกว่าไทยจ๋าหรือตะวันตกจี๊ดคุณสามารถมาสัมผัสที่นี่ได้ เรียกว่าเป็นมื้ออาหารที่อิ่มอร่อยตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงตีหนึ่งนะคะ